สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วิธีนับนาคคู่มหาสมบัติที่ถูกต้องนั้น ฝ่ายชายให้ท่านนับจากซ้ายไปขวา ให้เริ่มนับจากส่วนหัวของนาคตัวผู้ นับจากเลขหนึ่งเป็นปีชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุล เมื่อปีเกิดของท่านตรงกับเลขใด ให้ท่านยึดถือเลขนั้นเป็นจุดตกของฝ่ายชาย ส่วนฝ่ายหญิงให้ท่านนับจากขวาไปซ้าย เริ่มจากส่วนหางของนาคตัวเมีย ให้ท่านเริ่มนับจากเลขสิบสองเป็นปีชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุล เมื่อปีเกิดของท่านตรงกับเลขใด ให้ท่านยึดถือเลขนั้นเป็นจุดตกของฝ่ายหญิง และเมื่อท่านได้จุดตกบนตัวนาคของทั้งสองฝ่ายแล้ว คำทำนายมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชายหญิงคู่ใดที่ตกหั